เดินมามังกร
เยเยเย ในเมื่อมึงเกือบตายกูก็เอาไก่มึง
อ้าวเรียกกูมาตีมังกรเฉยอะไรของมึงวะ
เฮ้ย มาไงนี่
เวฟสวยแล้ว
ตายอ่ะเพื่อน
สวัสดีครับผม stream ทุกวันนะครับช่วง4 ทุ่มนะครับทั้งใน TikTok แล้วก็ YouTube เลยแวะมาพูดคุยทักทายกันได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์และติดตามเพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ไหนปะเนี่ย
ป่าไปอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีใครรู้
ซวย ชีวยควยของแท้พลาดรถถัง
เหี้ยแม่ง Warwick Warwick ณัฐวัฒน์ไปเลยครับ
กูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดไหมอีไนท์อีไนท์รอดไหมแล้วกูรอด ในป้อมกูก็ไม่เว้น
เดือดเมฆ
มึงก็ไอปอนมึงก็ ระดับที่7นี่มันมาจริงๆนะไม่ได้มาเล่นๆนะ
ว่าขยับแล้วเหรอเนี่ย
เมื่อวานก็ชนะวันนี้ก็ชนะขยับเป็น 6.5
สวยตายสวย
มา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  โอเค
แพทเทียนไม่รู้อยู่ไหน
ไอ้เหี้ยกูแม่งเพิ่งรู้ตัวเองเรื่องเมนการเลนเนี่ย
แม่งเห็น
กูสามารถ first blood การเลนได้เป็นไปได้ไงวะ
ไม่โคตรโหดอ่ะ
กูมาเล่นชาโคทำไมอ่ะ
<laughs> เมนใหม่มาแล้วอ่ะ
กูพูดไปงั้นแหละเพื่อนกูพูดงั้นแหละกูเล่นชาโคอยู่ดิ
มันก็เล่นอยู่ดีอ่ะ
เพื่อนหูฟังกูเหลือ
เออ
ตอนนี้มันหูฟังกูมันดับข้างหนึ่งอ่ะ
โดนตบป่ะ
อ่า
หมูบอดเหรอ่ะ
อ่ะกลับมาละ
บอกแล้วให้กินหมูสุก
หูบอด
โอเคเลี้ยวไปงั้นแหละเออเลี้ยว
เฮ้ยคนคิลเลอร์มันติดแล้วหนีเร็ว
เฮ้ยเว็บ
โอ้โดนเอาหมดเลยว่ะเฮ้ยมาปอน
นี่อะไรเนี่ยพี่ ได้ตัวหนึ่งอะ
โดนสโลว์อ่ะ โอเคได้หมด
เฮ้ยหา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 ยลืมบอกแต่มันโลอ่ะ
ทันปะ
มันโลมากเลยอ่ะ
ไม่ทัน
กูวิ่งเร็วกูวิ่งเร็ว
มึงอะทัน แม่งตามดมกลิ่น ได้ไก่ แล้ว
Are you guys going to make a team? Because me and my bro are going to make a team just to troll.
มันขึ้นช้าอย่างวะ
Nah, I think no, bro.
ไอสัตว์เอาหาเกินเมฆ
ไม่หา
หาเหอะขอร้องถือว่ากูไหว้ละ
<laughs> เฮ้ย
อ้าวกลับไป
Hello
เล่นกลางตายปะเล่นกลางตายดีกว่าชิวเลยเวฟ
กลางตายครับกูชิวเลย
ชิวเลยชิวเลยในเบต้าหายในเวฟเบต้าหายเอเปซ่าหายเอเปซ่าหายเอ
ในเมื่อมึงเอาของกูไป
เอมเบซ่ามันจะตายมันไม่ไปหรอก
เปซ่าหายเอเปซ่าหาย เอา
เอโคเกือบตายอ่ะ
ทำไป
น่าน่าน่าปะ
นะนานา
พี่เดมมามังกร
เยเยเย ในเมื่อมึงเกือบตายกูก็เอาไก่มึง
อ้าวเรียกกูไปตีมังกรเฉยอะไรของมันวะ
เฮ้ย มาไงนี่
เวฟสวยแล้ว
ให้มันตายอ่ะเพื่อน
กูโดนนั่นนั่นนะ
เดินต่อย
รอบนี้มันหายตัว
เย่
แม่งเลย
ต้องเลือกช่วยคนหนึ่งไว้พีทอะ
จริงเปล่าเอาจริงเปล่า
เรียบร้อยสัตว์เลย
จริงเปล่า
โคตรกากเลนกลาง
ต้องเลือกช่วยคนหนึ่งไว้พีท
อุ้ย
เฮ้ยใครมา
ใคร teleport วะเอมเบซ่าเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวละ
โดนขยำคอนั่นนั่นนะโอ้โดนอีกไหน
ไม่ใช่เพื่อนไซรัส
โอ้ยเตะไม่โดน
กูมากูมากูมาไหวปะปอน
โอ้
ไหวไหวไหวมัน
อยู่เนี่ยเดวินอะเดวินอยู่ไหนไม่รู้ โอ้โหแฟด
ไม่โดนได้ไงอ่ะ
แฟด
ต้องอติปะ
แฟด
โอเค
เอาเอมเบซ่าไปกลาง
เรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวกูดันมา
ได้
เอมเบซ่าไปทำอะไรกลาง
โอเคนั่นแหละเพราะมันมานาไม่มี
กูมาปอนทันปะ
กลาง
น่าจะทัน
ดูจากทรงแล้วไม่น่า
รับทัน
เฮ้ยตามึงทำได้ปะมึงทำได้ปะ โอ้โห
โอ้โหสวยจัด
โอ้โห
เซฟไมไลท์กูอะ
โอ้ยตอนนี้ช่วยกูด้วย
จริงเลย ยังไงเอ่ย
โอเครอดสวยเพื่อนเอ้ยปอน
โอ้โห
เดาไม่ถูกเดาไม่ถูกอยู่ตรงไหนตรงไหนเอ่ย
โอ้โหเมื่อกี้กูกดเฟียร์ให้
วิ่งเลย
ไม่งั้นแม่งตายละ
ไม่นักเก็ตปลาเลย
โอเคในการเอเวน
เก็ตป่าอะไรวะ
อืมไปเรื่อยอะคนไทยอ่ะ
บ้าน
ยุทธทีละยุทธพอดีครับ
เมื่อไหร่มันจะไปอย่างเอมเบซ่ากูรอมันไปเนี่ย นี่เดี๋ยวกูไปเอง
โดนมันแฟดนะ
โอ้โหหมุนไวจัดอะ
ไม่เห็นมีใครมาเลยวะ
ว่า
น่าดิ เฮ้ย
มึงไม่คิดจะมาแย่งเพื่อนกูหน่อยเหรอฮะไอสัตว์มาเนี่ยดิ
ไม่โดนได้ไงวะ
เนี่ย เนี่ยไอ้พวกหลบกลาง
ทันป่าวะ
มันติดไปแล้วด้วย
ไหนโค ชามโดนได้หนึ่งคิว กูแม่นติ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 
เฮ้ย
ร่างหาย
นี่อะไรเนี่ย มาไงเนี่ย
โอ้โหกูนึกว่ามันจะอันตีกูแล้ว
มันก็น่าจะตีเหมือนแต่ว่ามันกดไม่ทันมันตายก่อน
เละเฮียฝั่งนู้น
เล็บกลางโคตรเจ็บ
ทำอะไรก็พังไปหมด
เนี่ยเหมือนตาแรกเมื่อวานเราอะ
เออเหมือน
แต่มันหนักกว่าเฉย หรือเปล่าวะ เราไม่ค่อยเหลือวันเฮพีเท่าไหร่
<laughs> ว่าเราหนักกว่าวะ
ไม่แต่ว่าอันนั้นเราวันเฮพีเยอะมากอะ
เราทำอะไรก็ตาย เออ
นึงกูขอขยับหูฟังก่อนเฮ้ย
โอ้ย
โดน เจ็บเจ็บเจ็บ โดนดับเบิลเผาดับเบิลเผาดับเบิลเผา กินเลย
ขยับไม่ได้ว่ะ
ไม่เสียตัว
มันติดอ่ะ
ตรงนี้มีไก่ป่าวะ
ก่อนได้นะ
เอา
ไม่ไหวแล้ว
กูรู้เพื่อนกูไหวกูรู้เพื่อนกูไหวกูรู้เพื่อนกูไหวกูไม่สนใจ
เอามาหามันแล้ว
ไม่สนใจไม่สนใจ
เฮ้ยแล้วทำอะไรอ่ะ กูมาอะไรสัตว์แบบปีศาจหลาย
โอ้โหดูเรื่องมาดิ
ไม่ถึงว่ะ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเกี่ยวท้อง
กูมาแบบปีศาจหลาย
ไม่น่ากลัวเตะใส่หน้าเลย
กูมาแบบปีศาจหลาย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใช่วันนี้สวัสดีครับ
โอ้ยโคตรเซ็งไงเมฆ
โยนละกูโยนละ
อย่า
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันไม่ตายได้ไงคนเหล็กเหรอ
คือ เล่นบนดันน่ะ
ดูกันให้
สงสัยต้องมีไออีก่อนออกไออีก่อน
ไออีเฉย หวานไปเลยเลย มังกรดินด้วย
นั่นมังกรดินกูถึกตัวที่ไม่ต้องออกของแท้ง
มันไม่มี damage หรือเปล่า
นี่กูไม่ได้ออกของแท้งมันยังไม่มี damage อีกเหรอเนี่ย
มาบูได้นะเพื่อน
ตัวมันโง่จังวะ
ได้
มันบอกกูเปล่าปิดไม่ได้บอกมึงเปล่า
เฮ้ย
มึงได้อะไรมึง
เฮ้ยไปดิไป
อ๋อ นี่ไงมึงเอาบูดิ
ไอ้ปอนมาปอนเข้าหลังไปเข้าหลังไป
ไม่มีคาวคีเหรอพิษ
นี่ไงสัตว์แบตของมึง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เหวอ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 สัตว์เหวอทำอะไรไม่ถูกไอ้เหี้ย เจ็บหนักเจ็บหนักจัด
เออมาจากไหนอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
จริงนะ อืม เฮ้ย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 แปลกแปลกแปลก กลับไปเลยขอบคุณ
โอ้วะเหี้ย ถ้าเมื่อกี้กูโดนเปิดก่อน
ก่อนติจริงนะก่อน
มันมีกูก็ออกเกมแค่นั้นแหละ
ถ้าเมื่อกี้กูโดนเปิดก่อนนะไอ้เหี้ยไอ้พีคงไม่ได้
แอนโทน
skill ล้างบัฟจากกู
ี่ วกสวัสดีครับ
อืม หัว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 
เมาเลสได้นะเพื่อน
ได
เอายังไง้
ได
บาลอน้มาบาลอนบาลอนมาบาลอนมา
แบบ มารันเนี่ย เฮ้ยกูสกอร์สวยจัดอะ10-10
เฮ้ยตาโอเค
มันใจสู้แล้ว
นี่อะเตะเรียบร้อยโดนซับค่า
คืออะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวมึงก็หาเกินไอ้
โดน
ซี
เหี้ย
ซัพพอร์ตฆ่าตาย
โจโน่สวัสดีครับ
มึงทำเพื่ออะไรอ่ะ
ตีบอลลอนไง
มันไม่ไหวนะมึงรู้ไหมถ้าเกิดกูไม่มา
ไม่มีอันติ ถ้ากูพูดกูไม่มาไม่ไหวนะ
มาช่วยมาช่วยมา
ทำไมไม่เรียกวะไอ้เหี้ย
กูคิดว่ากูจะไหวคิดว่าจะโซโล่ได้
อะไรเนี่ย
ตีตีกูรอซื้อของอยู่บ้าน
มันช็อตมันวะว่ามันจะมารับ
ไม่ไหวนะตอนนี้ไหวแล้วครับคุณชินิกามิ
ชินิกามิอ่ะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเลยมา
มาเมฆมาเมฆมาโอ้ยออกไปแล้วไอ้เหี้ย ยังไม่เอาเลยเอาไปแล้ว
กูไปเอา object เหมือนเดิมกูไม่สน <laughs> ชิมเข้าไปสิ เรียบร้อย <laughs> ไตรภพสวัสดีครับ
อืม
เฮ้ยแปลก
<laughs> จะทำเหี้ย
The fuck
สี่มากูสี่มากูสี่
โอ้ยเหนื่อยมากบอลเมื่อกี้กูคิดเยอะมากอะมันจะเข้าไปงั้นอะ
อืม เหนื่อยไหมอันนี้เหนื่อยไหมอันนี้เหนื่อยไหม
โอ้
เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันกดคิวแฟดเหนื่อยมาก
ๆตายซะ
บอกแล้วป่าเลสเป็นของมึงเอ้ยเป็นของกูละเรียบร้อย easy
เรียบร้อยจีจี เนี่ยตูมตูมขบูมขบูม
เฮ้ยมาแล้ว อืม